สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวจีนและชาวเบลเยียม ไทยชนะจีนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสำหรับทีมชาติไทยนัดนี้เป็นนัดที่ สี่ ซึ่ง สาม นัดที่ผ่านมาทีมชาติไทยชนะ สอง แพ้ หนึ่ง โดยนัดนี้ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีน ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยชนะทีมชาติจีน คว้าชัยชนะเป็นนัดที่ สาม ได้สำเร็จ จากเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ก็มีชาวจีนและชาวเบลเยียม ได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวจีนท่านแรกครับ ไม่อยากจะเชื่อว่าทีมชาติจีนจะแพ้ทีมชาติไทย แรงกิ้งโลกอันดับที่สองกับอันดับที่สิบห้ามันห่างกันมากนะ ต้องยอมรับหัวใจนักสู้ของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พวกเธอแข็งแกร่งมาก เสียใจกับทีมชาติจีนจากแฟนคลับจีน ท่านต่อไปครับ ฉันชอบทัศนคติของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พวกเธอมีสปิริตของนักสู้มีรอยยิ้มสนุกสนานกับการเล่นทุกคะแนน และเต็มที่กับทุกนัดเสมือนว่ากำลังเล่นนัดสุดท้าย เชียร์ทีมชาติจีนและชอบนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ ข้อดีและจุดแข็งของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผู้เล่นทุกคนสำคัญเท่ากันหมดไม่มีใครโดดเด่น ทุกคนช่วยกันทำคะแนนและเปลี่ยนได้ทุกตำแหน่ง ไม่มีใครแบกรับภาระของทีมคนเดียว นี่คือการทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมาก สิ่งนี้ทีมชาติจีนไม่มี ท่านต่อไปครับ ทีมชาติจีนของฉันแรงกิ้งโลกอันดับที่สอง แข่งสามนัดชนะรวดสามนัด แต่ต้องมาเจอกับความพ่ายแพ้ในนัดที่สี่กับทีมชาติไทย มันเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจพูดไม่ออกบอกไม่ถูก โอ้พระเจ้าสาวไทยพวกเธอแข็งแกร่งและยอดเยี่ยมมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ก่อนแข่งฉันคิดว่านักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคงจะหมดแรงตั้งแต่นัดที่เจอกับทีมชาติเบลเยียมแล้ว แต่ไม่รู้ว่าพวกเธอเอาแรงฮึดสู้มาจากไหน ต้องยอมรับหัวใจและสปิริตนักสู้ของพวกเธอ แข็งแกร่งมากยินดีด้วย ท่านต่อไปครับ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้อายุยังน้อยอนาคตยังอีกไกล พวกเธอยังสามารถพัฒนาขีดความสามารถให้ดีขึ้นมากกว่านี้ได้ ส่วนทีมชาติจีนก็มุ่งมั่นและฝึกซ้อมต่อไป เป้าหมายคืออันดับหนึ่งของโลกเป็นกำลังใจให้ ท่านต่อไปครับ ชัยชนะทั้งสามนัดของทีมชาติไทยมันช่างน่าประทับใจ ฉันดูถ่ายทอดสดทุกนัด ยอมรับหัวใจนักสู้ของสาวไทยมาก ก่อนแข่งเป็นรองทุกอย่างทุกทีม แม้กระทั่งทีมชาติจีนของฉัน แต่พวกเธอก็ผ่านมันมาได้พร้อมกับชัยชนะอันยอดเยี่ยม ท่านต่อไปครับ จากการชนะทีมชาติบัลแกเรียทีมชาติเซอร์เบียและทีมชาติจีน แรงกิ้งโลกของทีมชาติไทยน่าจะขยับขึ้นมาหลายอันดับ สุดยอดมากไทยแลนด์ ยินดีด้วยในฐานะชาติในเอเชียด้วยกัน ส่วนทีมชาติจีนก็ต้องไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ อันดับหนึ่งของโลก ท่านต่อไปครับ นัดสุดท้ายที่สนามตุรกี ทีมชาติไทยจบได้ยอดเยี่ยมและสมบูรณ์แบบมาก ส่วนทีมชาติจีนจบแบบไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ ขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์และเป็นกำลังใจให้กับจีน แล้วเจอกันใหม่ในทัวร์นาเมนต์หน้า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ฉันคิดว่าเกมนัดสุดท้ายทีมชาติจีนจะเอาชนะทีมชาติไทยได้ไม่ยาก และจบด้วยสถิติชนะรวดสี่นัดติดต่อกัน แต่แล้วทุกอย่างก็พังทลายน่าผิดหวังมากสำหรับทีมชาติจีน แต่ก็ไม่เป็นไรฉันจะเชียร์และสนับสนุนต่อไป ท่านต่อไปครับ เล็กแต่เผ็ดนะ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมเวิร์กยอดเยี่ยมทักษะผู้เล่นดี ขยันมุ่งมั่นสปิริตแรงกล้า แถมยังมีทัศนคติต่อการเล่นดีมาก ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติจีน แล้วเจอกันใหม่ในทัวร์นาเมนต์หน้า ท่านต่อไปครับ พวกคุณทำได้ยอดเยี่ยมมากสาวไทย ที่สามารถเอาชนะทีมชาติแรงกิ้งโลก จีนอันดับที่สาม เซอร์เบียอันดับที่ห้า และบัลแกเรียอันดับที่สิบเจ็ด ทุกทีมล้วนมีค่าเฉลี่ยความสูงของผู้เล่นมากกว่าพวกคุณเยอะ นี่แหละคือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ตัวจริง ท่านต่อไปครับ จบทัวร์นาเมนต์นี้ฉันว่าอันดับแรงกิ้งโลกต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก หนึ่งในนั้นก็คือทีมชาติไทย อันดับของพวกเขาจะพุ่งทะยานขึ้นไปแบบก้าวกระโดดอย่างแน่นอน และอาจจะมีบางชาติที่หลุดออกจาก ยี่สิบ อันดับแรก ท่านต่อไปครับ ฉันว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งของโลก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีปัญหาเรื่องความสูงของผู้เล่น แต่พวกเขาก็รู้จักวิธีจัดการกับมันด้วยการเคลื่อนที่เร็ว ขนาดผู้เล่นทีมชาติจีนที่มีค่าเฉลี่ยความสูงมากกว่ายังแพ้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ชัยชนะที่มีต่อทีมชาติบัลแกเรียทีมชาติเซอร์เบียและทีมชาติจีน พวกเขาก็ใช้วิธีการเคลื่อนที่รับแน่นลุกเร็ว จนทำให้ความสูงของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามทำอะไรพวกเขาไม่ได้ พวกคุณยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ ทัศนคติของชาวเบลเยียมท่านแรกครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยกับชัยชนะที่มีต่อทีมชาติจีน และขอบคุณสำหรับเกมที่เจอกัน ถึงแม้ว่าทีมชาติเบลเยียมจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ก็ใช่ว่าจะเก่งกว่าทีมชาติไทย เจอกันอีกครั้งก็ไม่แน่ใจว่าจะชนะได้อีกหรือไม่ ท่านต่อไปครับ เกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนมันเหมือนจำลองมาจากเกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเบลเยียม แต่บทสรุปไม่เหมือนกัน ทีมชาติเบลเยียมโชคดีมากกว่าทีมชาติจีน ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยและเสียใจกับทีมชาติจีนด้วย ท่านต่อไปครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังคงเป็นทีมที่น่ากลัวเสมอสำหรับทุกชาติ แม้กระทั่งทีมชาติเบลเยียมถ้าได้เจอกับพวกเขาอีกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าจะชนะพวกเขาได้หรือไม่ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย ทัวร์นาเมนต์นี้พวกคุณทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อไปครับ พูดตามความจริงนะชัยชนะของทีมชาติเบลเยียมที่มีต่อทีมชาติไทย มันไม่ได้หมายความว่าพวกเราดีกว่าพวกเขา ส่วนมากมันเกิดจากการเล่นผิดพลาดของทีมชาติไทย และพวกเราอาจจะมีโชคช่วยด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ใช่ ถ้าดูจากเกมที่ทีมชาติไทยชนะทีมชาติจีน ก็จะเห็นว่าทีมชาติไทยไม่ได้เป็นรองทีมชาติจีน พวกเขาชนะทีมชาติจีนด้วยทักษะฝีมือและความมุ่งมั่น ไม่ใช่เพราะโชคช่วย ดังนั้นถ้าวันนั้นทีมชาติเบลเยียมไม่มีโชคช่วย ก็คงจบแบบทีมชาติจีน ท่านต่อไปครับ โอ้พระเจ้า ทีมชาติไทยชนะทีมชาติจีนแรงกิ้งโลกอันดับที่สาม ย้อนกลับมาวิเคราะห์เกมที่พวกเราชนะพวกเขา มันไม่ใช่เพราะพวกเราเก่งหรือดีกว่าพวกเขา แต่เป็นเพราะพวกเรามีโชคช่วยมากกว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ ถ้ารักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้เอาไว้ได้ โอกาสที่จะเห็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปโอลิมปิก ก็คงไม่ไกลเกินฝันสำหรับพวกเธอ พัฒนาต่อไปเพื่อฝันที่รออยู่ข้างหน้า ฉันหวังว่าพวกเธอคงจะทำได้เป็นกำลังใจให้จากเบลเยียม ท่านต่อไปครับ เก่งมากทีมชาติไทยแข่งสี่นัดชนะสามนัดแพ้หนึ่งนัด ดีกว่าทีมชาติเบลเยียมเยอะ ขอบคุณทีมชาติไทยที่ออมมือในนัดที่เจอกัน นอกจากทีมชาติเบลเยียมของฉันแล้ว ก็มีทีมชาติไทยนี่แหละที่ฉันเชียร์ เล่นสนุกเชียร์ก็สนุกด้วย ท่านต่อไปครับ ไม่อยากจะเชื่อว่าทีมชาติไทยจะชนะทีมชาติจีนมันเป็นอะไรที่ว้าวมาก พวกคุณทำผลงานได้น่าประทับใจยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ ถ้าเจอกับทีมชาติเบลเยียมอีก มันคงเป็นเรื่องยากสำหรับทีมชาติเบลเยียมอย่างแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ใช่ มันจะเป็นเรื่องยากแน่นอนสำหรับทีมชาติเบลเยียม ถ้าต้องเจอกับทีมชาติไทยอีก พวกเขาจะพัฒนาและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ฉันก็ชอบทีมชาติไทยนะ พวกเขาเล่นสนุกและเต็มที่กับทุกนัด เชียร์และเป็นกำลังใจให้ไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ โอกาสที่ทีมชาติไทยจะมีอันดับแรงกิ้งโลกเป็นตัวเลขตัวเดียวมีสูงมาก เพราะดูจากฟอร์มการเล่นแล้วก็เป็นไปได้ถ้าฟอร์มไม่แผ่วซะก่อน แต่ยังไงเบลเยียมก็เป็นกำลังใจและเอาใจช่วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในทัวร์นาเมนต์หน้า ท่านต่อไปครับ ฉันในฐานะคนเบลเยียมขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย พวกคุณทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก ในบรรดาชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ มีไทยแลนด์นี่แหละที่สร้างผลงานได้น่าประทับใจมากที่สุด สนุกและตื่นเต้นทุกนัด ท่านต่อไปครับ แข่ง สี่ นัด ชนะ สาม นัด แพ้ หนึ่ง นัด มีคะแนนอยู่ในกลุ่มหัวตาราง เซอร์ไพรส์และ perfect มากไทยแลนด์ ไม่คิดว่าพวกคุณจะทำได้ แต่พวกคุณก็ทำได้ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับพวกคุณ ยินดีด้วยไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากสำหรับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ พวกคุณสร้างสรรค์เกมการแข่งขันได้ดีมาก บอกเลยบางครั้งเชียร์เบลเยียมทีมชาติของตัวเอง ยังไม่สนุกและตื่นเต้นเท่ากับเชียร์ทีมชาติไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติไทยน่าจะจบอยู่ใน สิบ อันดับแรก มีลุ้นทำคะแนนติดอันดับไปแข่งขันรายการโอลิมปิกเกม ถ้าพวกเขารักษาฟอร์มการเล่นและพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้ โอกาสที่จะเห็นทีมชาติไทยในโอลิมปิกเกมมีสูงมาก นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวจีนและชาวเบลเยียม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ